Deal damage to opponents while you falling เพื่อนๆจะต้องทำ damage ใส่ศัตรูในขณะที่เรากำลังตกจากที่สูง เอาแบบง่ายๆ มีอุปกรณ์ช่วยหน่อยก็เป็นเมืองไหนก็ได้ที่มันมี jetpack หรือว่าจะไปซื้อมาจากพวก เอ็น พี ซี ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ลอยตัวขึ้นไปสูงๆ แล้วก็ปล่อยตัวลงมาพร้อมกับยิงศัตรู แหม ฟังดูเหมือนง่าย จริงๆก็ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่ายิงโดน ก็ลงมาที่เมืองที่มันมีเรือเหาะนะคะ จากนั้นไปที่ประตูหน้าแล้วก็เก็บ jetpack นะคะ แล้วก็ลงไปหวดกับศัตรูได้เลย หรือว่าจะดูว่าในเมือง เอ้ย ในเรือเหาะเนี่ยมันมีใครอยู่หรือเปล่า อ่า แบบนี้นะคะ ขึ้นมาจากที่สูงแล้วก็ปล่อยตัวลงมาแล้วก็ยิง พยายามยิงให้โดนนะคะ เพราะว่าถ้ายิงไม่โดนก็อาจจะกลายเป็นไปช่วยเขาทำ quest ซะงั้นนะคะ ทรายไม่แน่ใจว่าการกระโดดแล้วก็ยิงเนี่ยมันนับหรือเปล่า ถ้านับก็ถือว่าง่ายหน่อยนะคะ เพื่อนๆอาจจะยิงคนให้เขาล้มก่อนแล้วก็กระโดดลงมาแล้วก็ยิงกระโดดแล้วก็ยิงแบบนี้เรื่อยๆก็ได้ค่ะ